สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันดับแรกอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงสำหรับคนโสดนะคะ แม่ม่ายนะคะ คนที่เขาเรียกอะไรเลิกลากับชีวิตคู่ไปแล้วนะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่จะมีศีลเสมอกันที่จะเข้ามา support คุณนะคะ คือหัวข้อหมอวันนี้ต้องบอกเลยว่า มีแต่คนบอกว่าคุณไม่สวยนะคะบูลลี่โดนบูลลี่มาตลอดนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ตั้งแต่สมัยที่อยู่โรงเรียนเนาะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในช่วงไหนก็จะโดนเพื่อนล้อโดนบูลลี่ว่าผิวไม่สวยผิวดำผิวคล้ำบ้างละฟันเหยินนะคะ ไม่มีหน้าอกมั่งอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ลักษณะประมาณนี้เนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แต่วันนี้หมอต้องบอกเลยว่า ถึงคนมีคนจะบอกว่าคุณไม่สวยวงเล็บเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีบุญมากนะคะ ได้สามีหรือแฟนดีนะคะ แฟนเปย์หนักมากเนาะบ้านรถที่ดินทรัพย์สินนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมเนาะอย่างที่หมอบอกนะคะ คุณอาจจะไปเห็นพลังงานวันนี้ตอนไหนก็ได้นะคะ ชั่วโมงไหนก็ได้เป็นไพ่ของคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อาจจะเป็นดวงของคุณหรือบุญสัมพันธ์เข้ามาเห็นในไพ่หมอก็ได้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธินะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยและขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ใครที่กำลังจะเดินทางนะคะ เป็น เดินทางหรือกำลังจะใช้เขาบอกอะไรนะ การดูแลศึกษาดูใจกันของชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ไพ่วันนี้หมอต้องบอกเลยเป็นรักทางไกลนะคะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศเดียวกันนะคะ หรือว่าเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ เรามาดูเลยเนาะว่าไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ ต่อให้คุณไม่สวยโดนบูลลี่ก็ตามนะคะเนาะสิ่งที่หมอบอกแต่มีเงินสักอย่างจะทำอะไรก็ทำได้เนาะหลังจากนี้ไปนะคะ แต่แฟนไม่เคยว่าว่าเราขี้เหร่จะไปกลัวทำไมนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะอ่ะขอจับเพิ่มอีกใบหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แต่สมัยยังเล็กยังเด็กแล้วค่ะ คุณจะโดนบูลลี่เหมือนที่หมอบอกค่ะ บางคนบางกรณีอ้วนเนาะดูเขาเรียกอะไรผิวพรรณหน้าตาผิวคล้ำดำนะคะ ผมหยิกลักษณะประมาณนี้ไม่ได้มีความสวยอะไรเลย เพื่อนก็จะล้อเราจะล้อเลียนเราไม่ว่าจะเป็นฟันเหยินนะคะ หรือว่าปากเขาเรียกอะไรริมฝีปากแบบอวบอิ่มเบอร์ขึ้นมาเงี้ยเขาก็จะว่าเราหรือว่าล้อเลียนเราอ้วนบ้างผอมบ้างนะคะหน้าอกไม่มีหรือผิวดำปีเรียกว่าเขาเรียกอะไรดูถูกแล้วสารพัดบูลลี่แล้วสารพัดแต่สิ่งที่หมอบอกนะคะ คุณผ่านกระบวนการตรงนี้มาได้แล้วคุณหลุดพ้นตรงนี้มา คุณเริ่มโตขึ้น คุณก็เริ่มดูแลผิวพรรณนะคะ รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลตัวเองมากขึ้น หรือบางคนบางกรณีเนี่ยเสียเงินกับค่าใช้จ่ายในการดูแลผิวพรรณเยอะนะคะ ในแต่ละเดือนหมอต้องบอกเลยว่าแพงยิ่งกว่าค่ากินเนี่ยค่ะ เพื่อจะหรือบางคนบางกรณีเพิ่งจะมาจัดฟันไปเมื่อนี้เองนะคะเพิ่งจะจัดฟันเนาะบางคนบางกรณียังไม่ถึง เขาเรียกอะไรยังไม่ถึงปีเลยมาจัดฟันดูแลตัวเองใหม่นะคะ เริ่มกลับมาดูดีขึ้น แล้วบางคนบางกรณีหมอต้องบอกเลยว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนจากรูปแบบการเป็นตัวตนของคุณเท่าไรแต่คุณอันไหนที่โดนบูลลี่คุณจะทำสิ่งนั้นหรือศัลยกรรมตรงนั้นก่อนแต่สิ่งที่หมอบอกนะคะ คุณมีความโชคดีดวงดีนะคะ จะมีคนที่เข้ามานะคะ สนับสนุนคุณหรือเป็นคู่ชีวิตที่จะเข้ามา support คุณ จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอาจจะเคยแค่มีแฟนแต่ไม่ผ่านการใช้ชีวิตคู่ คือหมายถึงว่าไม่มีลูกติดลักษณะประมาณนี้ก็ได้ หรือคนที่มีกรณีที่มีครอบครัวผ่านการมีครอบครัวก็ได้ เขาอาจจะลงหลักปักฐานนะคะ ขอคุณแต่งงานเนาะสิ่งที่หมอบอกหรือว่าเข้ามาเขาเรียกอะไรสนับสนุนคุณดูแลคุณให้เงินเดือนคุณนะคะ หรือ support คุณก็ได้ในไพ่วันนี้หรือมีการวางแผนที่คุณกับเขาจะได้อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะพอไพ่ขึ้นมาคำว่าร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยคุณจะมีความสุขในชีวิตคู่นะคะเขาเป็นลักษณะสายเปย์ค่ะคิดจะทำอะไรเขาตั้งกฎเกณฑ์กำหนดไว้กำหนดกฎการไปแล้วเนาะในไพ่วันนี้ก็คือเหมือนพรหมลิขิตอะค่ะคุณนำพาชักนำให้มาเจอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณเป็นคนที่บวกกับการปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วนะคะ วันนี้คุณได้เจอคนคนนี้ที่เขาเข้ามาช่วยเหลือ support คุณนะคะ วันนี้หมอต้องบอกเลยว่าคนคนนี้มีฐานะการเงินที่มั่นคงและมั่งคั่งมากนะคะ เป็นจะบอกว่าเป็นเศรษฐีนีก็ได้นะคะ ในไพ่วันนี้ธุรกิจกิจการมีการงานเป็นของตัวเองหรือบางคนนะคะ เป็น CEO หรือเปล่า แต่ปิดบังเราไม่บอกเราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุยกันแบบว่าผ่านออนไลน์ผ่านสื่อต่างๆนะคะเขาอาจจะมีความโชคดีที่เข้ามา support คุณแบบเต็มที่ไหนบอกว่าไม่มีเงินแต่ส่งเสียเราได้ทุกเดือนหรือส่งมากกว่าที่เขาบอกไว้ด้วยก็ได้นะคะ คุณจะได้มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือพาไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ที่คุณไม่เคยไปเพราะชีวิตคุณนะคะ ต่อไปนี้ค่ะจะติดปีกแล้วจะบินไปไหนมาไหนนะคะ จะขึ้นเครื่องอย่างเดียวจะมีความสุขสบายนะคะ หรือทำพาสปอร์ตผ่านวีซ่าทุกอย่างนะคะทำพาสปอร์ตผ่านปุ๊บวีซ่าจะไปท่องเที่ยวกับแฟนและเขามีการวางแผนร่วมกันกับเรานะตอนนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนในชีวิตคู่วันนี้ หมอมองว่าอะไรที่ไม่จำเป็นในชีวิตคุณ ถ้าเกิดคุณตัดทิ้งไปได้ก็จะตัดทิ้งการโดนบูลลี่ หมอต้องบอกว่าขอโทษทีนะคะ คนที่เคยว่าเราตอนนี้เขาอาจจะต้องหันมาเหลียวมองแล้วว่าคุณเป็นมาดามนะคะ คุณมีความสวยความหล่อดูแลตัวเองได้ แล้วแฟนก็ support อาจจะทำศัลยกรรมตกแต่งอะไรในสิ่งที่เคยโดนล้อโดนว่าแฟนคุณ support เต็มที่สนับสนุนวันนี้หมอมองว่าเขามาด้วยกำลังใจพลังงานด้านที่ดี แล้วเขารักให้เกียรติคุณมากนะคะ ผู้ชายคนนี้สิ่งที่หมอบอกว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะเขาไม่เห็นในคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ แต่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแน่นอนเพราะคุณเตรียมติดปีกบินแล้วค่ะจะมีความสำเร็จประสบความสำเร็จ มีความสวยความหล่อในตัวเองนะคะ ดึงตัวเองออกมาหรือบางคนบางกรณีค่ะ อาจจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาก็จริงแต่นิสัยใจคอเราก็ยังเป็นคนเดิมแต่สิ่งที่หมอบอกแฟนเขารับคุณได้บางทีเขาอาจจะไม่อยากให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรมากก็ได้ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เพราะเขาเข้ามาในด้านสนับสนุนนะคะ จะมีบ้านมีรถมีที่ดินนะคะ มีทรัพย์สินของตัวเองจากที่เคยไม่มีข้าวกรอกหม้อวันนี้เดี๋ยวคุณจะมีข้าวกรอกหม้อนะคะเลือกกินอาหารดีๆ กินหรูอยู่สบายแล้วค่ะหมดภาระหนี้สินเพราะเขาเข้ามาช่วย support คุณนะคะ หมอต้องบอกว่าดีใจด้วยคุณมีบุญเหลือเกินค่ะ ถึงเราจะไม่สวยไม่เป็นไรเนาะถึงเราจะแบบดูไม่ดีในสายตาคนอื่นที่โดนบูลลี่ แต่คุณสวยในแฟนคุณเสมอนะคะ คุณเป็นที่หนึ่งของเขานะ สิ่งที่หมอบอกก็เห็นคุณปุ๊บ รักปั๊บนะคะ หลงรักปุ๊บปั๊บเนี่ยสิ่งที่หมอบอกมาในรูปแบบของพรหมลิขิตอะค่ะเขารักเลยเห็นปุ๊บถูกชะตาต้องใจปั๊บผู้หญิงสวยๆผู้ชายสวยมีเยอะมีอะไร แต่เขาไม่มองเขามองเราเขาเลือกเราสิ่งที่หมอบอกนะคะ ขอให้คุณเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปแล้วหมอขอให้คุณเจอคู่ที่ดีนะคะ สามีแฟน support นะคะ ในด้านการงานการเงินนะคะ แล้วก็ขอให้คุณจะมีแต่ความโชคดีมีความสุขสมหวังนะคะ ใครที่อยากทำศัลยกรรมก็ขอให้แฟนนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ให้อั่งเปาเลยโปะเงินล้านเงินแสนให้คุณเลยนะคะ ในการทำศัลยกรรมครั้งนี้และขอให้ทุกอย่างฟันฝ่าไปด้วยดี และสิ่งที่หมอบอกก็คือการทำศัลยกรรมครั้งนี้แฟนจะเป็นคน support นะคะ หรือเขาเป็นป๋าค่ะ ที่สายเปย์ลักษณะประมาณนี้อยากได้อะไรทุกอย่างนะคะ ไม่เป็นจิวเวลรี่ของทองอะไรเงี้ยเขาให้คุณหมดนะคะเพราะหมอมองว่าคุณน่ะ เขาเรียกอะไรมีบารมี มีอำนาจวาสนาได้เพราะแฟนช่วยหรือเขาเข้ามาในอุปถัมภ์ในการใช้ชีวิตคู่กับคุณก็ได้ สิ่งที่หมอบอกและจงรักและให้เกียรติกันนะคะ ดูแลเขาให้ดีนะคะ หมอเชื่อว่าคนที่เคยดูถูกล้อเลียนคุณ จะต้องกลับมาเรียกคุณในวันนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ มาดามทุกคนนะ ใครที่สายฝอนะคะ สิ่งที่หมอบอกอาจจะมีเดือนของคุณนะคะ ที่เกิดเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ อาจจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เดือนที่เกิดนะคะ เมษานะคะ สิงหาเนาะเมษาสิงหามีนานะคะ กุมภานะคะ มกราค่ะ แล้วก็คนที่เกิดในเดือน พฤศจิกายนนะคะ ที่จะเป็นมาดามในเร็วๆนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็กดคนที่เกิดในเดือนกันยานะคะ ขอให้เป็นพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ค่ะร่ำรวยทุกคนนะคะ สุขสมหวังในความรักครั้งใหม่ ขอให้ได้เดินทางไปต่างประเทศเที่ยวรอบโลกทุกคนนะคะ มีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ